ใช่ไหมครับ เห็นชื่อเป็น ชื่อข้างหน้าเป็นญี่ปุ่น ชื่อข้างหลังเป็น จีน แล้วก็ข้างหลังเข้าไปอีกเป็น ตัว M เป็นชื่อที่ซับซ้อนมากเลยสมคิด ก็มีร่างอยู่ไทยนะ อ๋อ มีร่างอยู่ไทยชื่อบัวบานนิสัยเดียวกันใช่ไหมครับ โอ้ยโอ้ย จุ๊บ จุ๊บแต่ถ้าผมมีความคิดอยาก แนนซี่อวบ เรียกว่ามีน้ำมีนวลดีกว่าเนาะแนนซี่เนาะ นะแนนเนาะ นี่โชว์ความสวยหน่อยลูกมันเป็นถังเปล่ามันไม่มีอะไรโอ๊ยเอามีเปลือกอยู่นิดนึงเอา มีเปลือกอยู่นิดนึงตกแล้ว เห็นไหมเออ นิดเดียวก็จะเอาเนาะ ลูกควานคงเป็นอ๋อเปล่าครับผมเป็น เด็กบ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ทะเลนฉลาดสมคิดคล้ายกับลูกบัวบานมาก มีการไหว้วานซะแล้ว ผมกลัวมะปึกจะ ตก ไหนสมคิดนู่นครับ